ตรุษจีนแบบนี้ต้องพูดถึงอุปรากรจีนหลายคนอาจจะงงนะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นงิ้วอาจจะพอบอกว่านึกออก
ค่ะ
คุ้นนะ
กันบ้าง
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ครับถ้าหากว่าไม่นับรวมที่แสดงตามหอประชุมต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าหาดูได้ยากเต็มทีเพราะว่ามีหลายปัจจัยอย่างเช่นคนจ้างไม่ค่อยมีคนดูหายากรวมทั้งคนสืบทอดก็หายากด้วยนะครับ
เลย ค่ะ อืม
ใช่ค่ะเริ่มหาดูยากแล้วแต่ว่าถ้าเราพูดกันจริงๆถ้าย้อนไปช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะถือว่างิ้วกลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
อย่างยิ่งในสังคมออนไลน์นะคะเพราะว่าเขามีการสืบทอดผ่านทางลูกหลานจีนมีความรู้ระดับปริญญาทีเดียวที่อยากจะให้วัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยยังคงอยู่ต่อไปนะคะเรื่องนี้เรามีรายงานพิเศษให้ได้ชมกันค่ะ
เชิญครับ
5 ปีมาแล้วที่หลินลูกหลานโรงงิ้วย่าน Yaowarat เฝ้าฟูมฟักฝึกฝนฝีมือ ทั้งการเตรียมงานและการแสดงอุปรากรจีน หลังจากที่เธอติดตามคณะงิ้วที่มีบรรพบุรุษรุ่นปู่ เป็นหัวหน้าคณะไปแสดงทั่วทุกมุมเมือง ถึงวันนี้แม้นเธอได้ใบปริญญามาครอบครอง แต่ก็ไม่ได้ลดความมุ่งมั่นที่จะสืบทอดวัฒนธรรม เฉกเช่นปัญญาชนทั่วไปที่ต้องการไปแสวงหาโลกใหม่จากสำนักงานหรูหราใจกลางเมือง จากคณะงิ้วเล็กๆย่าน Yaowarat วันนี้โลกของอุปรากรจีนได้กลับมาผงาดบนโลกออนไลน์ ด้วยฝีมือของเธอและเพื่อนสมาชิกปัญญาชน ที่ผลัดกันคิดและค้นหาข้อมูลมาแต่งเติม ให้คนรุ่นใหม่ได้เหลียวมองรากเหง้าของวัฒนธรรมดั้งเดิม
งิ้วไซเบอร์ที่งิ้วที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต แล้วก็พยายามหาภาพงิ้วสวยๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีเลยหลินจะชวนคนให้มาถ่ายงิ้วเยอะๆอะไรเงี้ย คือดูไม่รู้เรื่องก็ขอดูภาพสวยๆก็ยังดี ขอแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แต่ความหวังที่ตอนนี้ที่พอทำได้คือ ขอให้คุณแค่คลิกเข้ามาดูคลิปงิ้วที่หลินเขียนบรรยายไทย ดูซิว่าดูรู้เรื่องไหมเหมือนกับ หนังต่างชาติแล้วเราดูบรรยายซับไตเติลด้านล่างแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ความรู้ที่ถูกต่อยอดไม่ได้มุ่งหวังให้คนกลับมาร้องงิ้ว แต่ต้องการเพียงการต่อเติมองค์ความรู้ของตัวละครอุปรากรจีน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการชมที่น่ารื่นรม
เมื่อหลินถูกถามบ่อยๆว่าหาดูงิ้วที่ Yaowarat ได้ที่ไหนตอบเลยได้เลยว่าไม่มี หลินจึงอยากให้มีโรงงิ้วถาวรอยู่บนถนน Yaowarat ให้มันเป็นแหล่งศูนย์รวมแล้วก็เป็นการเศรษฐกิจท่องเที่ยววัฒนธรรมเชื่อมสัมพันธ์ไทยจีนอะไรทำนองนี้ค่ะ
วันนี้กลุ่มงิ้ว .com จึงเปรียบได้กับต้นกล้าที่กำลังสยายกิ่งก้าน รอวันเติบใหญ่กลายเป็นงิ้วโรงใหญ่ใจกลางกรุง อย่างที่สาวน้อยปริญญา ลูกหลานชาวจีน Yaowarat เฝ้าฝัน ถึงท่วงท่าและทำนองที่จะดังกึกก้องใจกลางชุมชนชาวจีน Yaowarat อีกครั้ง
เจ้าอะไร